ป่วยนะครับญาติผู้ป่วยนะครับที่ทาง ร้านอาหารสวนอาหารบ้านโฮมเนาะได้มาทำโรงทานบริ บริการแท้นะครับซึ่งก็ เป็นกิจกรรมเรียกว่าจิตสาธารณประโยชน์นะครับจิตที่เป็นให้ทานกับทางพี่น้องผู้มารับบริการเนาะ พี่น้องครับ โอที่กำลังนอกนี่ผู้ในการโรงพยาบาลตลาดแล้วมีไมค์เด้อ อ่าอาจจะยังลงไม่เห็นหน้า มาที่นี่ได้สองเดือนแล้ว สองเดือนแล้วแต่ไม่ได้ลงไปตรวจเรือมาเป็นงานหลาย ปกติอยู่ที่เก่าที่ตกใต้ตอนได้เก่า จากที่นี่จะ หลายอย่างเดี๋ยวต่อไปจะลงไปตรวจพี่น้องเบาหวานหลายท่านเองเป็นเบาหวานได้อย่างที่คุณยายบอกว่าคุณตาเนี่ยคุณตาบวชติดคงคงจะพอแม่นั่นแหละ เป็น อ่ากิจกรรมจิตที่เป็นอาสาจิตสาธารณประโยชน์ของทางบ้านโฮมนะครับส่วนอาหารบ้านโฮมทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาทางไปขอนแก่นก็มีมันมีทั้ง พูลวิลล่ามีทั้งอันนี้ก็ดังอยู่ หนึ่งสองวันทูนะครับก็มีสวนอาหารนะครับเคยไปกินว่าบ้านโฮม เดี๋ยวเมื่อหลังถ้า ลูกหลานมาก็พาไปแวะไปชิม บรรยากาศที่ พี่น้องโรงพยาบาลตลาดไป ใช้บริการบ่อยนะครับไป เลี้ยงส่งขอบคุณสังสรรค์อะไรต่างๆโอกาสต่างๆก็
ครับขอบคุณครับ
กับคุณได้มาก่อนสองเอาบ้านไหนที่ของบ้านไหนครับ บ้านบ้านตะบน ของมีเท่าเริ่มมาจากหลายตำบลนะครับ จะไปทานเด้อ ผมผมแค่น้ำเอาเลย ก็ว่าเพิ่นอยู่ทางนี้เออ ครับ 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 อันนี้ซื้อเอาตะกุก
หนึ่งสองสามค่ะ อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ขอกดไลค์นะครับ กดไลค์หน่อยครับ
ครับผมขอบคุณท่านผอเช่นกันครับที่ให้มาใช้สถานที่นะครับเพื่อการร่วมบุญครับผม
เมื่อนะมีมีอะไรวะสจแต่งตั้งทำการ
ครับ บ้าน แล้วก็บ้านโฮมครับผม ครับ
นี่ก็มีอะไรนะที่อะไร
ก็มีมาจาก เค ซี โฮมวัสดุนะคะวัสดุนะจ้า
ครับ
นะครับเนี่ยเราจะได้ของออกไปแจกไปน้ำนะครับผม เดี๋ยวพ่อกับพ่อน้อย ขออนุญาตครับอันนี้เป็นผักอ่าเลี้ยว ก็ มาแจกที่โรงแรมที่ร้านก็แจกนะครับ ครับไปนั่งพักผ่อนได้แล้วนี้ก็ใช้เรือเริ่มต้นที่เก้าบาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเริ่มต้นที่สิบเก้าบาทนะครับแวะไปชิมไปทานได้ ทีมงานที่ทอดเกี๊ยวรอแล้ว บริการได้เลย